สบายดีพี่น้องสุขุสุคนนะจ้าพี่น้องเมื่อนี้แม่น้อยลงมา หาน้องพรเพิ่นพาไปหาหน่อไม้แล้วก็ขุดแมงจีหล่อพี่น้องนี่เอาของกินมากินเลย กินข้าวเนาะ น้องท้อง ฟังกัน
นี่เอามาบ้านอยู่เดี๋ยวนะคงคุณ
อ่ะสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีป้าลุงทุกคนทุกคนเลยจ้า
กินแล้วเขาจะเผาทัก
อืม
กินแล้วเขาล่ะ
ไป เอาของกินมากินนะ
อะ
แม่น้อยซื้อยังมาใหายเพิ่นแหน่
โอ้ซื้ออันนี้ได้โอ้
ไปพุทธไม่ขนุนเลย
เข้านี่
เราซื้ออัน กาแฟมาให้พ่อเจ้า
กาแฟให้ลุงโคครับอันนี้เลยสกอตล่างถ้วยด้วยท้องเด้อ
เลย
นี่แหละครับ ผงนัวให้เราพี่น้องเรา
ของเราเบิดเลยเนาะ
ผงนัวเราหมดเลยเด้อพี่น้องเด้อ ปลาเขาก็กินข้าวอยู่
หิวผูก
ป่าพุ่นแล้วพอนคือ
ปะ
เดี๋ยว
ล้างมือล้างมือปลาไปทำข่อยท้องเอาไปแช่ให้เราเอาไปแช่เขามึงเห็นยังเก็บลงเว้ย
พรสวัสดีพี่น้องก่อน เราเห็นยังกินแม่
อึ่งอึ่งเราเห็ดอึ่งเด้อพี่น้อง
โอ้ต้มอึ่งอีกอ่า
ใครเอาไปขายแล้วมันเข้าเนี่ยคอยหาไม่น้อง
ต้มอึ่งใส่ใบมะขาม เล่พอล่ะ โอ้สบายดีแหละ
สบายดีก่อนพร นั่งเต้นนั่งมืออยู่
เออไปละป้าพาข่อยได้เสียมเด้อค่ะ
ฮะ
กินข้าวก่อน
ฮะ
สวัสดีลุงป้านะอา
เสียมเลยนะ
เออมองว่า <laughs> ว่าเอาหน้าก็ยา พอไปกิน
ฮะ
เอาแม่น้อยถือซอยในลอยเบลเลยนี่ฮะตั้งแต่มาพู
ข้าวอยู่พุ่นเลย โอ้ สบายดีพี่น้องฮะ
น้ำห่วย ยังนี่น้ำห่วย
เออกันนั่นแหละ ไปไปไปกินข้าวอยู่ห้วยของเราไป
มันไปเอาเสียม
ไปเอาเชฟมาของล่ะ อันเดียวนะ
น้องพรกับเพิ่นก็
เออเราเห็ดของ
ไปเอาเสียมด้วยพี่น้อง
เป็นเห็ด
นี่เลยมาเลย
เอามามา
น้องท้องจ้า
เสเอาในใช้เห็ดนะ
อยู่ในของ
ในใช้
ของของนี้ไอ้โมโห
เห็ดมันยังออกกัน
เฮ็ดหยังแม่มาเบิ่งดู
เออเห็ดบดใดเออเออเมื่อแกล้งฉันเอาไหม
เบิ่ง
เห็ดบดทำพรหา
ถ้าพรหาวะ
พรพร
เอาเสีย ยังไปหาอยู่
เออ
พ่อเอาเสีย
อันนี้อันนั้นอันนั้นไฟที่เฝ้าให้เจ้าพอจะหา
ล็อกวะ
ล็อกแล้วเอากระแจไว้ให้เรา อันญาติอันนั้นเสียยัน
กระเจกระเจลงน้ำเรา
เอาไว้ซื่อๆก็ได้ข้อไว้ซื่อๆ
เฮ้กระเจ
ก็ได้บ่มีคนเขาดอก
ข้องซื่อๆบักละ ข้องไว้ เอาเข่าไม่กระติบเข่านะเอาเข่าเพื่อนไหม
หยุด
เด้อผมนุ่นอ่านผมนัวข่อยซื้อให้หาเด้อ
เลย
เรากาแฟยังเด้อหล่ะเด้อ มาให้ข้องไว้ซื่อเอามาดึงเขา ดึงประตูเขามาข้องไว้ซื่อ
หลอกเลยนี่เป็นเห็น
เออ ล็อกก็ได้
โอ้ยปันอันนั้นเนาะคนสมุนว่าคนขี้หลักเข้ามาเด้มันหลอกกับมันปากกระเจมันอยู่นี่ว่ะเฮ้อเขาก็ว่าแล้วเนาะ
เขาก็ขายคือเก่ายังกันนี่หาห้างยังกันนี่
เออ
อะไร
เออเราไปหา
เราไม่กินนี่
อืมเอาคนละเสียมรถคอกไว้ซื่อๆเออผูกไว้ให้เราเออเขาซื้อของ
มา
มาให้เราเลย
เอายังแหน่มากินแม่น้อย
อ๋อเด้ลุง
ได้ลุงมาเลยได้ยังแหน่ลุง
เรามาเลย ลุงเขาซื้ออันนี้ให้เข้านะลุงกาแฟแน่เลยครับเป็นนัวเด้อ
สบายดีพี่น้องแน่
เดี๋ยวเขาจิ
ได้บ่เฮ็ดนะ
ลงไปกินข้าวเข้าอันนั้นพอนก่อนเด้อได้เฮ็ดหลายบ่
บ่ได้ในโค้งน่ะ
เอออันเด้เขาอันนั้นให้เจ้าอันเด้เลยอยู่ในหันนะมันกาแฟแน่ใส่อันน่ะผงนวลแน่น่ะสก๊อตล้างถ้วยแน่น่ะ
มันก็นู้นนะพุทธใช่ใช่
เออใส่กระตาหมดนี่แหละใส่กระตาเดียวนี่แหละ
ไป ลงไปกิน ข้าวอยู่หลุมพี่น้องโอ้คนละเสียมเลย
ไปไปกินข้าวกันปะ
ไปเบิ่งน้องพรอ่าเอ้ยเอ้ยแม่นแหละน้องพรว่าน้ำอยู่ห้วยหา
ลุงบังรถให้นะลุงอันนี้นี่นี่ข้อไก่นี่ใส่ผงนัวนะแม่ฮะใส่ผงนัวในต้มต้องหั่น
ว่าอันอันอิหยังหาเต็มแล้วน้ำอยู่ในห้วยหาเต็มแล้วเนาะเออว่าแม่นครึ่งหนึ่งบ่แม่หลายแล้ว
น้ำอยู่ในห้วยหลายแล้วเขามาเบิ่งห้วยเลยนี่
หลายบ่พร
เลาะไปทางหยุดก่อนตรงนั้นนี่แหละ
น้ำในห้วยมีเลยโอ้
คอยสิหาอันอันพร
เลยพี่น้องน้ำ
พรคอยสิหานั่นเลยพรนั่นนั่นน้องไม้ไหน
กินข้าวก่อนแล้ว
อืม ไปไปกินข้าวคอนไปไปกินอยู่ขลานเห็นถูกปะกูได้แถวห่มตัวหุ่นปะไปลงหัวนัดห่ม
น้ำหินพี่น้องเอ้ย
ว่าไปต้องพี่แหละ
มันห่มแล้วแหละ
น้ำ <laughs> น้ำไหนหนึ่ง
ห่มแล้วจะกินข้าวนี่นะ
อ้าวเย็นได้เย็นเย็น
คอยได้นะ
คักคักพี่นะ
นะบึ้นได้
หมื่นบะ
มือบ่พร
คอยล่มได้อ้าย
มามาได้ได้นี่นี่ฮะมานัดมาทางพี่ลูกมาทางพี่ลูก
ขึ้นมาได้วะน้ำเย็นเย็นแม่เอ้ยห้อมได้แม่
อ๋อนี่ได้ได้ตอกมานี่เด้
เนื้อมองนี่ก็เป็นน้ำแม่เอ้ย
ผมนี่บ่นี่นี่เอาผมแล้วเนาะเอาไปตองเอาไปเอาหาไม้หักหาไม้พร
กินอยู่นี่เนาะ แคมน้องเลยพี่น้อง
เอาเอาน้องพรก่อนลูกมันจะจันขุดของเขาก่อน
กินข้าวก่อนละ
มากินข้าวก่อนมามา
นี่ได้ละจิจะไปหาหน่อไม้
น้องนัดเบิ่ง
เสียมคนละเสียมเลยพี่น้อง
เออแล้วไปหาหน่อไม้
มียังในแม่ข้าวมากินนี่ฮะ
น้องนัดในไข่ดาวบ่ปะน้องน้องนัดเลยเนาะ
ไข่ดาวน้องนัด
ตำบักหุ่งนั่งลงมาพรมามามา
ตำบักหูปิ้งไก่บะ
กินข้าวเลยเออปิ้งไก่น้ำได้นี่เออเอามาพอผดใหม่มา
อืมโธ่
กินข้าวกลางป่าได้พี่น้องเออล้างได้มือนะอะ
มีน้ำพร้อม เย็นน้ำ เย็นน้ำไปกินได้ไหมน้อยน้องนัดเมื่อยละ
เอาน้ำเอาล้างมือก่อน
คอแห้งมันจะกินน้ำ
เออเอา น้องนัทที่กินน้ำมาลูกล้างโจกก่อน
โดย
อ่ะท้องล้างมือท้อง ชุ่มไปเลยเออ อ่ะน้องนัทมาเลย
มา
โอ้แห้งแห้งเลย เข้ามาเยอะเข้ามาพี่บังละเยอะเยอะเยอะมาโลดเยอะมาโลดละ
ไม่น่าเสียเดี๋ยวใดมักหุงนี่ค่ะ
เรียวมาใกล้เขาพี่มา
ถือมักหุงมานำพี่น้องเลย
เสียมหัน
เนี่ยยามันนี่ปลานี่ให้มานั่งสิ
อึบ
เดี๋ยวสิสีกให้ดอกอันนี้ฮะ เบิ้ง เด้อพี่น้องเด้อเฮา เฮาเห็นนั่นนี่นี่ มาเอามาขุกใส่กันแบบบัดนี้ฮะ กินตามหู
พอย่าเข้าไปไหนพร
พรมิแต่แต่หาของกินแล้วเนาะพรเนาะหลานเนาะ
ค่อยค่อยมาไปดอก
บ่ดีเลยซะให้เราหวยเขาปล่อยนี่ หาให้มันได้
เขาเขาลงไปทางภูเขา
แกงเด้อ บ่
ลงหาหน่อไม้
หาในนี่ก่อนเนาะนี่เนาะ คอยดอกไปเนาะ
เออ
อันนั้นฮอดห้วยลุ่มพุ่นเนาะ
หวยงอน
เออห้วยนางนอนอะไร นางนอนใส่
ป้าไปฮอดผู้บ่
นางนอนใส่นี่เด้ใกล้ๆห้วยนางนอนเนาะ
เออ
เดี๋ยว
น้ำต้นตาดเห็นแหละหวยงอน
แม่นละ
หลินน้ำหวย
เนาะพอเนาะ
ได้บ่
ไหนที่เป็นอย่างเนาะพร
ไปอยากเลย
มาเย็นเย็นแห้งคัก
ไปอยาก ค่อยค่อย ค่อยลองไปหลิ่นคืน
บ่
ไปลอง
คักบ่
ค่อยหมดไปจับอึ่งเลย
อืมมีบ่อึ่ง
ปลาตัวบกใหญ่มันมาทูนี่ค่อย
นี่สิ
ไปโลด
เจ้าบ่ย้านบ่จะมาเด็กนะ
อ่านี่เด้อพี่น้องเด้อนี่คุกเลยบัดนี้เฮากันนี่ ข้ามหุงกลางป่า
เจ้ามีโคมอยู่บ่พร คอนไปค่ะ
ตามมือเลย
มีโคมอยู่บ่
แนวมันแล้วเห็นนั่นนี่แหละกำมาหุงมันในป่าอยู่ในดงเนาะ คุกมาเรียบร้อยมันจะบกคายเครื่องเลยพี่น้อง แซ่บขนาดเลยบัดนี้
จาน
ตำหุงรุ่นใหม่ มันเคยกินบ่
เอา เอา
<laughs>
พรเมื่อคืนนี้จะไปหาอึ่งบ่มีบ่โคม
มี
นี่
เจ้าบ่ย้านบ่ลงไปดึกๆนะ
อ้วนชื่อไห่
อืม
อ้วนชื่อไห่
อืม
ลงไปคนเดียวอะ
พอพอไปทางคุณคอยไปทางพี่คนบักหลายๆหนึ่ง
คนแท้คนว่าเขามาหาอึ่งนั่งนัด
ข่อยลงไปในนองเลยข่อยจับเอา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 
โอ้ มานัดนัดมาเบิ่งโน่นนี่ อืมตำบังหุงตำบังหุง
เนี่ย
เรามาโคมในป่าของแม่น้อยพี่น้อง
หงยางเด้เอามาหงยางน่ะ
เราต้องเอาหมูเก่า
แล้วก็ปิ้งไก่ ไข่ดาวน้องนัดจ้า
ไข่ดาวน้องนัดนะครับ
ไอ้นัทบุกไปขับดาว
ปิ้งไก่เขาสีกเอารสเนาะ
แม่น
อืม
ยายน้องนัดสิเป็นมือกล้องให้แม่น้อยก่อนเลย แม่น้อยกินก่อนเลย
อืมปู
เดี๋ยวกินบุญหมดมากินเนี่ย
เอาไม่ต่อมือตามตามตามนี่
เอาน้องพร ทอง
ไปมันกินเขาเลย
เอาเอาเข่าให้
ไปมัน
โอ้ปเข่าอ่ะ อ่ะเอาห้องเนี่ยนั่น อ่ะ
นี่ปู
เอา
ไม่ใช่ว่าปูได้แล้ว
มาปูก็ได้เดี๋ยวมามามา พร้อมในคุยนี่นี่นี่เอาเอา
ตึ๊บ
อัดเขาไว้ก่อนเอาเอายัดที่ดินเข้าไปอ่ะเออมึงอย่ายกเข้ามาโลด
ขยับเข้ามา
อ่าแซ่บบ่
มาได้จ้าพี่น้อง
เอาติ๊บข่าวออกดูจะหน่อย
ตำหุ่งได้พี่น้องเด้อตำหุ่งแซ่บๆนี่นี่นี่โอ้ย
เอฟ ซีเวนเออเดี๋ยวนี้แหละเอาขึ้นเทิงนั่นแหละ
ชิมดู อืม อืม ตำอืม
แซ่บบ่พร
แซ่บไหมน้องนัทเนาะ
แซ่
เนาะ
เลย
แซ่บพี่น้องได้กินข้าวแคมปลา
เอาอันนี้บอกเอาจ้ะ เออเอาปีกมันมา
นี่
เออ
จะหน่อยแหละก็สิลงไปหาหน่อไม้ไปเบิ่งขี้คลิปช่องแม่น้อยเด้อจ้าเออได้แม่ทางเทิงน่ะเป็นหยังแม่
อืมเยอะไหม
โอ้น้อง
บ่ทางเทิงน่ะเป็นมีรถจกรถหยังได
พอมาตกดินผู้เล็กแปด
โอ
บ่
้
มาแบบนี้
อืม อืมเขาเห็ด เขาเขาเห็ด
ว่าง
พากันไปเบิ่ง
ทาง
จำหงใช้ได้เลย
เขาเขาเห็ดทาง
เดี๋ยวเอามาให้พอเขากินเนาะทำมันเหลือ ก็ได้มัน ป้าไปเลยนะเลย
โอ้ยกีตาร์จะสิมาสั่นควันหยังนี่
แม่บอกโอ้ยกีตาร์ อืม
เออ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  ทางแกกินสิบนาทีนะ
พักจริงๆอ่ะ อืมแซ่บไม่กำหงกลางป่าพี่น้อง แซ่บไม่พอ อืม
มีแต่เสียงจานไม่มีเสียง
กำ
ตู้
คักแล้วมันกินข้าวปลา แซ่บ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  ว่างนักหนึ่งมา
เสียงจะกิน
ยาอะไรแม่น้อยกินซะ กินซะกินโลด
อืม
ลาพี่ลาน้องซะบัดนี้นะ
เอาไปนอกกัน
ลาไหนท้อง
คลิปนี้กับน้องทองศิลาไปก่อนเลยจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งช่องน้องนัทพ่อวันไม่น้อย น้องนัททีแกเอสน้องลุงคนน่ารักด้วยนะจ๊ะน้องนิวที่แกเอส ชาวนางพาแซ่บน้องของคุณข้าได้เลยจ้าน้องทองกับน้องนัทจะกินของแซ่บๆเลยจ้าบ๊ายบาย
รอดังๆเนี่ยลูก บ๊ายบายพี่น้อง
บ๊ายบาย
มาเจอกันคลิปหาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ